คู่ใหม่ หมวย เปีย เก็บ เบี้ย จิงโจ้พุงโต แล้วก็ จอฟันหลอ หมูจอมเลอะสระอำทำมืดมืด เลี้ยงไก่ สุโกนอนอุตุโกโอโอโกไม่ได้ตั้งใจ
มีเรื่องอะไรบ้างนะ อืม ชี้ด้วยชี้ด้วย
รักในโลหะ
อ่า
ปลาแต่งหน้า
อ่า
ฮิฮิอร่อยจัง ปาร์ตี้เป่าผี อึไข่ กิ้งกือซีรองเท้าแย่ร้องไห้ อา แพะ จระเข้เล่นซ่อนแอบ เปะโปะปะ ชุดนิทานเรื่องคู่หนู สุกรนอนอุตุโกไม่ได้ตั้งใจหมวยเพียเก็บเบี้ย จิงโจ้พุงโต เรือแตก อา อา จ่อฟันหลอ หมูจอมเลอะ ควายบิน เป็ดโปะปะ ลิงกินถั่ว สระอำ เต่าก็ไม่ถึงบอไม้เอก อาฟักไข่ แมงมุม
แล้วเนี้ยเนี่ย
หมวยเปียเก็บเบี้ยเกียคู่ใหม่
โอ้โห ป้าทุกวันป้าก็จำไม่ได้เลยเนี่ย สุดยอดเลย
มีทุกอันเลย
เออ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวต้องไปหาคุณศรีรักษ์พุทธโคตรหน่อยละ
ทำไม
ก็คุณศรีรักษ์พุทธโคตรเขาเป็นคนแต่งเรื่องเนี่ย
พอจะไปบอกเขาว่าอะไร
เนี่ย ไปบอกเขาว่าโอ้แต่งเรื่องดีมากเลย
แล้วจะบอกว่าชีอ่านถูกไหม
ใช่บอกว่าชิอ่านถูกเนี่ยชิ <coughs> ชิเก่งมากเลย คุณศรีรักษ์พุทธโคตรเนี่ย
จะท่องอีกอ่ะ จะท่องให้ท่านผู้ชมดูอีก
อืม อ่ะท่อง นี่ก็คือทูอินวันเดี๋ยวมาต่อเรื่องที่สองเลยคือ เกี๊ยะคู่ใหม่ เรื่องโดยศิรักษ์พุทธโคตรพิมพ์โดยอรพิน สิจิระศรีปัญญา เริ่มเลย เกี๊ยะคู่ใหม่นี่สระเอีย กอเอียเกี๊ยะ อ่ะ <coughs> หมวยเล็กอาสาหาซื้อก่อเอียะ เนี่ยเอียะ อ่านทุกคืน เด็กก็จะเข้าใจได้แบบ ง่ายอ่ะ และขนมเปี๊ยะสวมเกี๊ยะ วิ่งไป ผมเองอ่านผิดอ่านถูกกันนะ ก่อเอี๊ยะก่อเอี๊ยะขนมเปี๊ยะอันใหญ่ อาม่าสั่งไว้ไม่ลืมเดินท่อง ผ่านร้านปอเปี๊ยะหน้าเจี๊ยะหน้าลองเจี๊ยะนี่แปลว่ากินนะครับภาษาจีน อยากกินลองท้องแต่ต้องอดใจ ก่อเอี้ยก่อเอี้ยขนมเปี๊ยะอันใหญ่ ท่องจำเอาไว้วิ่งไปร้านยา ซื้อก่อเอี้ย
บอกว่าไม่ได้ทีเออมันคือ
ซื้อก่อเอี้ยสอง
พูดให้รู้เรื่อง
ยาของอาม่า
ให้มันหา
แล้วเดินเลี้ยวขวา
ให้เอง
หาขนมเปี๊ยะ ผ่านร้านอาหาร ผ่านร้านขายเกี๊ยะ คู่เก่าฟิตเปรี้ย ซื้อเกี๊ยะดีไหม ต้องซื้อขนมเปี๊ยะไม่ใส่เกี๊ยะคู่ใหม่ เอ้ยไม่ใช่เกี๊ยะคู่ใหม่ ต้องซื้อขนมเปี๊ยะไม่ใช่เกี๊ยะคู่ใหม่ ห้ามใจเอาไว้ไม่เอาไม่เอา ถือถุงขนมเปี๊ยะ ห่อเจี๊ยะเจ้าเก่าห่อเจี๊ยะแปลว่าอร่อยนะครับ เดินถือหน้าเศร้า กลับเข้าบ้านไป อาม่าชื่นชมยื่นเกี๊ยะคู่ใหม่ แอบซื้อไว้ให้รู้ใจหมวยเล็ก จบแล้วเป็นไงบ้างครับกับนิทาน 2 in 1 นะครับเนี่ยอ่านมาประมาณ
เอาเรือแตก
นั่น ไม่จบนะค่ำคืนนี้ไม่จบบอกแล้วผมบอกแล้ว
เรือแตก
มันมีหลายเรื่องผมอ่านมา
เอาเรือแตก
เพราะว่าต้องอ่านให้น้องฟังทุกค่ำคืนเลยเป็นอะไรที่ ง่วงมากเลยคนอ่าน เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับเรื่องนี้นะครับ